สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99 ก็จะพา FC และท่านผู้ชมมาที่บ้านของ แม่น้อยนะครับ หรือว่าแม่สาวนะครับ แล้วก็ ในบ้านนี้ก็เพิ่นมีปฏิทินให้โชคนะครับ ปฏิทินที่นนทิยา ว่าถึงก็ ให้โชคมาแล้ว2งวดนะครับ ก็วางสั้นนะครับ ที่เป็นยังไงก็ตามไปดูไปชมนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตามไปดูไปชมนำกันนะครับ ว่าสิเป็นความจริงส่ำใดนะครับ ตามผมมานะครับ ครับก็นี่นะครับ ปฏิทิน บ้าน ยายน้อยนะครับหรือแม่สาวนะครับ ของงวดวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ ก็เป็นสินะครับ ที่นนทิยาได้ ลงได้บอกนะครับ ก็ว่า ปฏิทินก็เป็นสินะครับนี่ วันที่ 1ก็วันอาสาฬหะก็บ่ได้ออกมาออกวันที่ 31นะครับ ในงวดนั้นนะครับก็เป็นเลข 359นะครับ ตามที่เห็นนะครับ แต่ว่าเลขก็ออก53นะครับ ครับก็นี่เป็นงวดที่แรกนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมานี่ก็เป็น งวดของ วันที่ 16นะครับ งวดของวันที่ 16 เดือนสิงหา ที่ผ่านไปนี่นะครับนี่ ได้แล้วครับเป็นบ่ ครับ วันที่ 16 เดือนสิงหานะครับ นี่ก็นี่แหละครับนี่ นะครับ ก็เป็นเลขเท่าที่เห็นนะครับ ของวันที่ 16นะครับ 16 สิงหานี่ก็ เท่าที่เห็นนะครับ ก็ เป็นเลข 7728นะครับ ที่ผ่านไปเมื่อวานนี่นะครับ เท่าที่เขียนเท่าที่ดูเท่าที่มองเมืองก็ ว่าเป็นเลข728นะครับ เลขออก 82นะครับ ก็ถือว่าถือไปแล้ว2งวดนะครับ แล้วก็มาตามไปเบิ่งอีกนะครับงวดวันที่ 1 สิงหานะครับ ปฏิทินให้โชคนี่สิถือไปอีกบ่นะครับ พิจารณาย่านเบิ่งนะครับ นี่ครับคืองวดวันที่ 1 สิงหานะครับ กล้องดีกันกล้องบ่ เห็นนะครับ นี่แหละครับงวดวันที่1สิงหาลงถึง ผมเป็นครับวันที่1กันยานะครับ1กันยานี่ก็ ตรงกับวันแรม1ค่ำ ของเดือนเก้านะครับ ก็เป็นเลข เท่าที่ผมเห็นนะครับก็เป็นเลข526นะครับ นี่คือเลขปฏิทินของบ้านแม่สาวและแม่หน่อยนะครับที่นนทิยาได้บอกว่า ปฏิทินบ้านนี้ ให้โชคนะครับ มาเมื่อเช้าก็เลยถามเจ้าบ้านหรือว่าถาม ยายหน่อยหรือยายสาวนี่ว่าปฏิทินนี่ให้โชคจริงบ่ ว่าแม่นอยู่พะนะได้มาแต่ไส ย่าเอาให้พะนะ ย่าบอกว่าปฏิทินนี่บอกเลขดิ ถึงหลายงวดแล้วว่าท่านว่า ก็เลยเอาให้พะนะว่า ก็เป็นสิครับงวดวันที่1กันยานะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับก็เป็นเลข526นะครับ หรือท่านผู้ชมทุกท่านที่เห็นเป็นยังไง กับพิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อ ให้พิจารณาญาณเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นยังไง สิเป็นโชคอีกบ่แต่ว่าผ่านมาแล้ว2งวด แต่ก่อนนั้นบ่ได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านก็ว่ามันถูกมาว่าซั่น แต่ว่าก็บ่ได้ เห็นแต่นนทิยาไปลงคลิปก็ว่าถูกนะครับก็เลยบอกมาเบิ่งนะครับ เท่าที่ผมเห็นก็เป็นลักษณะนี้ครับน่ะคือเห็นนี่แหละเป็นเลข526นะครับเท่าที่เห็นนะครับ ครับก็หวังว่าคงเห็นแล้วนะครับให้พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อ ครับสำหรับผมที่มาดูมาร่วมนี่ก็มา พามาดูนี่ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ มันที่เป็นยังไงที่เป็น โชคเป็นลาภอีกบ่ในงวดต่อๆไปนี่ คันถ้ามันเป็นนะครับมันก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือเห็นนี่แหละนะครับ เนี่ยผมก็สิเขียนใส่ ครับก็เขียนใส่กระดาษมาให้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ปฏิทินให้โชคถือมาแล้ว2งวด งวดนี้เห็นอีกแล้วนะครับ งวดวันที่1กันยา66นะครับ เท่าที่เห็นนะครับก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่เท่าที่ ผมพิจารณาเบิ่งนะครับเป็น เลข526นะครับ ไปครับบนล่างนะครับพิจารณาย่านแล้วก็ มองดูเอานะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ให้พิจารณาญาณในการรับชมนะครับ ครับ ครับการในตัวเลข ปริศนานี่ก็เป็นสิครับนี่คือยังเขียนออกมาเป็นลักษณะนี้ครับนี่ผมก็ว่าเป็นเลข5เลข2เลข6นะครับ หรือ FC ที่คิดว่าจังไหนหรือตีเป็นไงนะครับ ก็ พิจารณาญาณในการรับชมนะครับเด้อ ของที่นี่มันก็เป็นของที่ คิดว่า เองนะครับก็เลย อยากจะทำให้เห็นนะครับเพราะว่า ปฏิทินว่าให้โชคนะครับนนทิยาก็ได้ บอกได้กล่าวได้ ลงไปแล้วนะครับก็ว่าถือมา2งวดนะดังนั้นผมก็จะมาจัดทำอีกนะครับบางครั้งว่าอาจจะไปให้โชคอีก ให้ FC ทุกท่านหรือท่านผู้ชมทุกท่านพิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อในการรับชมนะครับ ที่เป็นโชคลาภอีกบ่ หรือเปลี่ยนนะครับดูไว้ส้มไว้เป็น สีสันบันเทิงนะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านคงสิได้เห็นอีกนะครับก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับปฏิทินให้โชคถือมาแล้ว2งวด วันนี้เห็นแล้วนะครับงวดวันที่1กันยายน66นะครับ ก็เป็นจังซี่นะครับนี่เลขปริศนาก็เป็นจังซี่นะครับนี่ ผมก็คิดว่าเป็นเลข5เลข2เลข6นะครับคิดว่าเป็นจังซี่นะครับไปครับบัลลังก์นะครับ ก็หวัง FC ทุกท่านคงที่เห็นในส้มแล้วนะครับ เปลี่ยนแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับงวดวันที่1กันยายน66นะครับ ครับก็หวังว่าคงสิได้เห็นในส้มแล้วนะครับ สำหรับในท้ายคลิปนี้ก็ผมเองก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ขอให้ FC ทุกท่านจงมีโชคมีลาภ นะครับกับเลขปฏิทินที่เคยถือนะครับ ขอให้ ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ